กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาหน้าหม่ำเป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมหน้าหม่ำเนี่ยฝันเห็นอาจารย์เอกแม่นบ่คะ
ครับ อาจารย์เอกราชครับ
ค่ะฝันเห็นอาจารย์เอกค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เอกนั่นอยู่วัดนั่นวัดนั่นเป็นวัดเจ้าที่แรงค่ะท่านผู้ชมบ่มีไผอยู่ได้แต่ว่าอาจารย์นั่นอยู่ได้10พรรษา เพิ่นมาหาน้าหม่ำค่ะท่านผู้ชมได้เลขดีเลขเด็ดมาให้น้าหม่ำจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้าหม่ำพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับน้าหม่ำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
น้าหม่ำสวัสดีค่ะ
ค่ะนามัมค่ะ
ครับ ครับ
น้าหม่ำครับท่านผู้ชมเนาะก็เป็นผู้ที่สำคัญผู้หนึ่งครับตัวเลขของน้าหม่ำเนี่ยก็เคยเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายครับน้าหม่ำเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหนะครับแนวใดครับเรื่องราวครับ
โอ้ เมื่อคืนนั่นฝันเกี่ยวกับอันนั้นพระอาจารย์เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดที่เมืองใหม่ครับ วัดผู้ธรรมพระเจ้านะครับ
วัดผู้ธรรมพระเจ้า
ครับ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นคือยังเพิ่นสิมาบอกผมไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นนี่แหละครับ
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดบุญกฐินหรืออิหยังนี่ครับ
เฮ็ดบุญกฐินเนาะ
ครับ
ครับผม
วันที่ 28 29
ครับ เพิ่นสิเฮ็ดบุญ
แม่นครับ
บัดที่นี่ก็เลยฝันเห็นเพิ่นบ่ครับหรือจังได
แม่นครับฝันเห็นเพิ่นขี่รถเพิ่นมาบอกผมว่าเอาซองมาให้ผมนี่ล่ะครับแจกญาติพี่น้องเด้อ
อืม ครับผมเพิ่นอยู่แถวใดล่ะครับ
ไอ้อยู่บ้านนาถ้อยครับไอ้อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ
ครับผมอันเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับนี่
แม่นครับเพิ่นบวชมาได้10กว่าพรรษาแล้วครับ
10กว่าพรรษาแล้ว
ครับ
อืมครับผม
เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดอันนี้ของลูกศิษย์ของปู่เดือมเฮานี่แหละครับ
ครับผม
เพิ่นให้ไปอยู่บุญ
ไป
พระองค์ใดไปอยู่ก็อยู่บ่ได้ครับ
เป็นหยังครับคืออยู่บ่ได้
เพิ่นฮ้อนเพิ่นจังได๋ครับเอาไปบ่พรรษาเพิ่นก็พากันถอยหนีครับ
หนี เจ้าที่แห้งที่ซั่นนี่เนาะ
แม่นครับอยู่เทิงภูเนาะครับ
ถอยหนีนี่ถอยสิกหรือถอยไปอยู่วัดใหม่
ถอยไปอยู่วัดใหม่ครับ
โอ้ครับนึกว่าได้อันถอยสิก
แต่พระอาจารย์เอกราชนี่เพิ่นอยู่10กว่าพรรษาแล้วครับ
อยู่สบายเฉย
แม่นครับ
โอ้เพิ่นก็สิมีวิชาอาคมเนาะนะมัม
แม่นครับเพิ่นก็สร้างตึกสร้างพญาออกพญานาคเต็มครับ
อืม โอ้ครับผมหมายบ่แม่นต่อเขตฝั่งลาวบ่ครับแถวทางพุ่น
แม่นครับต่อฟังดาวครับ
อืมฝั่งลาวนี่เจ้าที่ก็แรงแน่นอนนะมัม
แม่นครับผม
ครับผม
จังว่าอ๋อเพิ่นกัน
อ้าวน้ามัมคือรู้จักเพิ่นล่ะครับ
ผมเป็นอันนี้น้าของเพิ่นครับ
เป็นน้าเพิ่น
ครับ
อืม
เพิ่นว่าผมเป็นน้องของพ่อใหญ่เพิ่น
โอ้ครับ
เพิ่นมีศักดิ์เป็นดวงพุ่นน่ะ
ครับผม
ครับ
บ่เคยเอาเมียบ่หรือเคยเอาเมียมาแล้ว
บ่ครับบ่เคยครับ
บ่เคยจักเทื่อเนาะ
ครับ
ครับผมโอ
นี่เพิ่นบวชมาเลยครับ
้ สงสัยเพิ่นสิถอดจิตมาหาน้าหม่ำ
แม่นครับ
เพิ่นมาบอกเลขอยู่บ่ครับน้าหม่ำ
ก็นี่แหละครับอันนี้ ลงบุญวันที่8 29
28 29
ครับ
ครับ
กับอายุเพิ่น40ปีครับ
อายุ40ปี
ครับ
ลงบุญ28กับ29 คันถ้าเป็นตัวเลขก็สิซื้อตัวนี้
แม่นครับ แม่นครับ
กับอายุ40
แม่นครับผมก็สิว่าตัวนี้ล่ะ
ครับผม
เพราะผมมั่นใจนะครับ
ตัวไหนครับ28 29หรือ40
นี่แหละครับ 3 ตัวครับวนไปวนมาครับ
ทั้ง 3ตัว อ้าวครับก็บ่หลายหางครับ3 ตัว3ชุดเนาะครับ FC อันละก็อันวัง2-3มื้อที่ผ่านมาที่เบาแอมบ่ทงกับทีมงานมานี่
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นอันผีบ้าบ่แม่นบ่มาบอกนะมัม
แม่นครับพี่ว่า หลานจัดงานวันเกิดอยู่บ้านครับ
โอ
พี่ว่ามาขอกินเหล้ากินอันนี้กอกขนมนำครับ
้ โอ้วันอาทิตย์ก่อนน่ะเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นบอกตัวไหนก่อนนะครับ
145ครับ
145เนาะ
ครับ
145กับอันผีผู้เฒ่ามาขี่รถได้เนาะ
ครับ แม่นครับพี่เฒ่าขี่รถเก๋งอยู่บ้านครับ
โอ้ครับเอ้าเดี๋ยวจังสิสรุปตัวเลขไว้ให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ FC
ครับ
ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณอาหม่ำ
ก็นี่นะครับที่ก็นี่แหละครับเด็กที่ผมฝันเกี่ยวกับพระนี่นะครับ
ครับผม
กับเด็กนี่ที่ว่ามาบอกนะครับ
ครับให้พี่หม่ำไปพักผ่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
นี่ล่ะน้าหม่ำฝันแม่นขอบคุณครับน้าหม่ำขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณครับน้าหม่ำขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าหม่ำค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นครูบาเอกเนาะค่ะเนาะวันที่เพิ่นทำบุญกับวันที่28 29 28 29อายุของครูบาเอกอายุ40ปีค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขที่ทองมีสามดาวติดตามน้าหม่ำรอบแรกค่ะท่านผู้ชม เห็นพี่บ้าห้องบอกเลข145บ้านเลขที่338อายุหลาน21ปี แล้วก็ทะเบียนรถ7938ค่ะท่านผู้ชม เลขเก้ากับเลขหกมันโตเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภกันนะมัมประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2566ค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกับบ่าวแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ